เราจะพบว่าสิ่งที่ดรอาร์มเล่าให้เราตั้งแต่ต้นรายการจะเห็นภาพชัดมากว่าวันนี้ทำไมประเทศไทยเราคนไทยเราถึงเจอความท้าทายทางคำว่าเศรษฐกิจแรงขึ้นแล้วก็มากขึ้นถึงแม้ว่าแนวโน้มค่าพลังงานตอนนี้ทำท่าจะลดลงจากเรื่องของอะไรนะความหวั่นกลัวเศรษฐกิจถดถอยเศรษฐกิจถดถอยก็คือคนไม่กล้าใช้จ่ายคนไม่มีเงินแล้วก็เวลาดอกเบี้ยปรับขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่เจอแน่ๆคือ เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสียอาจจะเกิดมากขึ้นนั่นเป็นต้นเหตุของการปิดบริษัทล้มละลายแล้วคนก็จะไม่มีงานทำมันจะวนกลับมานะคะแต่ตอนนี้เราจะวนกลับไปที่ดรอาร์มก่อนว่าสิ่งที่ดรอาร์มทิ้งเอาไว้ว่าการไม่มีเงินเฟ้อทำให้จีนทำได้หลายๆอย่างที่เกิดความได้เปรียบดรอาร์มเล่าเราดูตั้งแต่เรื่องของ demand supply เชิญต่อค่ะดรอาร์ม
ก็เออจริงๆแล้วคือคือตอนนี้เนี่ย ตัวเลขของสหรัฐเนี่ยนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะคุณศิริวรรณเอ่อท่านผู้ฟังฟังนักวิเคราะห์เนี่ยก็อาจจะมีเขาบอกว่ามีทั้งสองกลุ่มก็ทั้งมีกลุ่มที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ เอ่อเอ่อปัญหาเดียวคือเงินเฟ้อนะครับถ้าแก้อันนี้ได้เดี๋ยวก็ดีนะครับอันนี้ก็มีแต่ว่าบางกลุ่มนี้ก็เริ่มเริ่มกังวลนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐ จะเข้าสู่ recession นะครับแล้วก็ดูท่าจะไม่ค่อยดีละนะครับเอ่อก็ก็อันนี้เนี่ยเอ่อตอนนี้ในสหรัฐเองก็มีสองกระแสเหมือนกันครับเอ่อซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะครับพอคลุกแมนนะครับซึ่งเป็นเอ่อเอ่อนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลเนี่ยก็อธิบายบอกว่าเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันขัดแย้งกันเอง นะครับคือตัวเลขฝั่งหนึ่งเนี่ยมันดูดีแต่ตัวเลขอีกฝั่งเนี่ยมันดูแย่นะครับทีนี้ก็แล้วแต่ละละว่าคุณจะไปหยิบตัวเลขไหนมาพูดครับ ขณะที่ในจีนเนี่ยนะครับผมก็ยังต้องบอกนะว่าตัวเลขต่างๆก็ยังไม่ค่อยดีหรอกคุณซีวัน ใช่ไหมแต่ว่าโชคดีว่าเออตัวเลขหนึ่งเนี่ยที่ดีนะเป็นพิเศษก็คือเงินเฟ้อซึ่งมันทำให้รัฐบาลเนี่ยนะครับเอ่อสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะ ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ดำเนินนโยบายการเงินการคลังอย่างผ่อนคลายนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นบวกนะกับตลาดหุ้นจีน ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังบางท่านติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่ามันปรับตัว กลับมานะครับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเพราะตอนแรกคนคิดว่ามันลงเหวไปแล้วเนี่ยนะครับคุณศิริวรรณ มันก็เหมือนฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับถามว่าเพราะอะไรเนี่ยก็เพราะว่าฝั่งสหรัฐมีปัญหานะครับ ขณะที่ฝั่งจีนเนี่ยไม่มีเรื่องของความกดดันต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นมันเคยลงมา มากแล้วนะครับจนคิดว่ามันมันลงเหวไปแล้วมันไม่น่าจะลงเหวได้มากกว่านี้อีกมันก็เลยขึ้นมานะครับ แต่นี่ก็ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่หรอกครับนะครับ หลายคนก็ถามว่าเอ๊ที่ตั้งเป้าหมายไว้ร้อยละ ห้าจุดห้า เนี่ยนะครับอัตราการเติบโตของ จี ดี พี นะครับ มันจะทำได้ไหมนะครับ เอ่อก็จริงๆแล้วเนี่ยก็นักวิเคราะห์ส่วนส่วนมากนะครับทั้งในสหรัฐทั้งในตะวันตกแล้วก็ทั้งในจีนเองเนี่ย ก็ต่างเห็นตรงกันนะครับว่าน่าจะยากนะครับคุณสิริวัล สาเหตุสำคัญเนี่ยก็ก็เพราะการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้เป็นหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในไตรมาสที่สองนะครับตอนที่คุณประกาศตัวเลข ห้าจุดห้า เนี่ยนะครับคุณไม่ได้คำนวณว่ามันจะมีการล็อกดาวน์ เมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นหัวใจไข่แดงของเศรษฐกิจจีน
อ๋อค่ะ
แล้วก็คุณก็ไม่เคยคิดว่าคุณจะต้องล็อกดาวน์กันถึงเดือนครึ่งครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันก็ ทำให้ มันมันต้องลดลงมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อปลุกใจตัวเองนะครับรัฐบาลจีนก็ยังปากแข็งนะครับไม่ยอมที่จะปรับลดอัตราการเติบโตซึ่งมันก็เข้าใจง่ายๆนะคุณศิวัลถ้าอยู่ๆคุณศิวัลมาออกข่าวว่าจะปรับลดอัตราการเติบโตเนี่ย
ค่ะ
บรรยากาศใช่ไหมครับ sentiment mood ทางเศรษฐกิจก็จะยิ่งตกใจช็อกแย่กันเข้าไปใหญ่ นะครับ
ค่ะ
เราต้องปากแข็งไว้ก่อนนะครับบอกว่าไม่เอาเราจะคงไว้ที่ ห้าจุดห้า นี่แหละปลุกใจทุกคนนะครับแต่ว่าโอกาสจริงๆเนี่ยที่จะทำได้
อืม
ห้าจุดห้า เนี่ยมันริบหรี่เหลือเกินนะครับเพราะเอ่อมันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับมาในตอนที่ตั้งเป้า ห้าจุดห้า เนี่ยก็คือเอ่อการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้นะครับไปหนึ่งเดือนครึ่งในไตรมาสที่สองที่ผ่านมานี่ยังไม่นับกับที่ตอนนี้นะครับหลายคนก็เริ่มบอกเอ๊ะมันจะมีความเสี่ยงอยู่ไหมเนี่ย บี เอ จุดห้า ของคุณสิริวัลเนี่ยนะครับที่ไปโผล่กลางเมืองเซี่ยงไฮ้แล้วเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันมันมันกลับมาระบาดคุมไม่ได้อะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องล็อกกันไหมนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้คนก็ก็เริ่มกังวลนะครับเอ่อแต่ว่าผมก็ยังมองในแง่บวกนะครับว่ามันยากมากแล้วที่จะล็อกดาวน์ในในเมืองใหญ่แล้วก็ในกรอบเวลาที่ยาวเอ่อเหมือนในไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาตรวจเชื้อกันจริงจังเคร่งครัดมากนะครับ
ค่ะ
เอ่อมาที่ตรวจ
ค่ะ
พี ซี อาร์ ทุกมุมเมืองนะครับในเมืองใหญ่ของจีนแล้วก็ในเมืองที่มีการระบาดอยู่เนี่ยเขาตรวจทุกคนทุกคนในเมืองเนี่ยทุกทุกสามวันนะครับคุณสิริวัล
อืม
เอ่อไม่ได้ตรวจ
อืม
เอ ที เค นะครับทุกคนต้องจิ้มจมูกตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมอ่ะ นะครับเมื่อตอนไอ้ตอนนั้นน่ะมันปล่อยไฟเริ่มเริ่มรามแล้วถึงค่อยล็อกใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์รัฐบาลจีนก็คือกลับมา จัดการให้เร็วล็อกให้เร็วตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ความคิดที่บอกว่าโอ้โหต้องล็อกกันเดือนครึ่งอะไรเนี่ยนะครับมันมันน่าจะยากมากแล้วนะครับในในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับ
น่าจะยากจริงๆเพราะได้ยินหลายๆประเทศออกมาพูดประโยคแบบนี้เหมือนกันว่าโควิดรอบนี้ถึงมาเนี่ยการปิดเมืองการล็อกเมืองเพราะผลกระทบเศรษฐกิจที่เปราะบางเหลือเกินจากการปิดมาสองปีกว่า รวมทั้งยิ่งมาเจอยูเครนรัสเซียที่ทำท่าจะยังไม่จบง่ายๆสิ่งที่ดร.อาร์มสะท้อนให้เราเห็นเห็นภาพอย่างหนึ่งไวๆเร็วๆเลยค่ะว่าสหรัฐเองก็เจอปัญหาข้างในหนักทีเดียวนั่นก็คือ ถ้าใครไปติดตามข่าวที่นิวยอร์กเขาก็จะบอกว่าเรื่องของฝีดาษลิงก็มีการอะไรนะฉีดวัคซีนคนก็ไปแห่ลงทะเบียนจนล้นในอีกมุมหนึ่งที่นิวยอร์กเหมือนกันก็ยังมีเรื่องของ เอ่อเรียกว่าความท้าทายของเมืองใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ตัวไบเดนเองคะแนนก็ตกต่ำลงเรื่อยๆมิติแบบนี้กับ midterm election หรือแม้กระทั่งฝั่งจีนย้อนกลับมาแล้วก็อาร์มก็บอกว่าไม่ง่ายที่จีนจะบอกว่าเอ่อเศรษฐกิจโตไม่ถึง ห้าจุดห้า แล้วนะเพราะว่าเดือน สิบเอ็ด ที่ดร.อาร์มพูดเสมอว่าเป็นเดือนไฮไลท์เลยเพราะว่าจะเป็นการประชุมที่ดูเหมือนจะ confirm ว่ารัฐมนตรีสีจิ้นผิงจะอยู่ต่อหรือจะอยู่ต่อไม่ได้แบบนี้ด้วยไหมคะ
ครับก็ของสหรัฐนี่ก็เป็นปริศนานะครับคือตอนนี้หลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ว่าเอ๊ะทำไมนโยบายของการจัดการโรคระบาดของไบเดนเนี่ยมันดูเพลอๆนี่มันจะแย่กว่าทรัมป์นะครับคุณสิริวัล นะครับ <laughs> ก็คือของสมัยทรัมป์เนี่ยทรัมป์ไม่ได้สนใจโรคระบาดเลยใช่ไหมทรัมป์บอกใช้ชีวิตปกติกันดีกว่านะครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยนะครับเขาทุ่มสุดตัวเลยกับการพัฒนาวัคซีน นะครับ คุณสิริวัลจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ตัววัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันออกมาได้เร็วมากนะครับคุณสิริวัล แต่คนก็งงมากเลยนะว่าเอ๊ะของไบเดนเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ กว่าที่ไบเดนเนี่ยจะอนุมัติวัคซีน Novavax เนี่ยซึ่งเป็นโปรตีน subunit เนี่ย แคนาดาเนี่ยอนุมัติไปตั้งนานแล้ว นะครับแต่กว่าที่รัฐบาลไบเดนเพิ่งอนุมัติเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองมั้ง นะครับคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงช้าอย่างนั้นนะครับอ่า
โอ้เหรอคะ ค่ะ
เอ่อแล้วแล้วก็วัคซีนรุ่นใหม่เนี่ย นะครับก็ทำไมช้าเหลือเกิน ใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือคุณควรจะต้องแบบโอ้โหทุ่มสุดตัวเลยให้เขาออกวัคซีนที่มันเหมาะขึ้นกับโอไมครอนเหมาะขึ้นกับเนี่ย บี เอ จุดห้า อะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ตอนนี้ บี เอ จุดห้า เป็นสายพันธุ์หลักแล้วที่ระบาดในสหรัฐนะครับแล้วก็อย่างที่คุณสิริวัลบอกแล้วนิวยอร์กนี่กลับมาหนักแล้วนะครับเอ่อแต่ว่าโอเคคนเขาไม่สนใจแล้วนะอ่าแต่แต่ความหมายก็คือว่าว่าในใน
ค่ะ
วงการแพทย์เนี่ยนะครับ เอ่อถ้าไปอ่านข่าวในสหรัฐเนี่ยเขาวิจารณ์ไบเดนไว้เยอะเลยนะรัฐบาลไบเดนว่าเอ๊ะทำไมจริงๆแล้วเนี่ยคุณถึงช้ามากนะครับทั้งในเรื่องวัคซีนเอ่อที่จะเป็นวัคซีนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับหรือว่าวัคซีนตัวใหม่ๆอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเนี่ยว่า Novavax เนี่ยก็เพิ่งอนุมัติเนี่ยแคนาดาอนุมัติไปตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อก็ก็หลายคนก็ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับ เอ่อแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคนไม่เข้าใจต่อมาอีกว่าแม้กระทั่งการจัดการกับฝีดาษลิงใช่ไหมซึ่งเป็นโรคระบาดใหม่ของไบเดนเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็แทบจะไม่จัดการอะไรเลย นะครับซึ่งก็คือปล่อยให้มันระบาด นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายคนบอกว่ามันฝีดาษลิงเนี่ยเหมือนกับเอ่อตัวโควิดแล้วก็คือหยุดหยุดหยุดไม่ได้ละ นะครับเอ่อระบาดมาถึงจุดที่เรียกว่า เรียกว่าอะไรครับเรียกว่าไม่สามารถที่จะ บอกว่าทำให้ฝีดาษลิงมันหายไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือฝีดาษลิงเนี่ยก็จะมีการระบาด นะครับแน่นอนว่าไอ้ตัวเชื้อฝีดาษลิงเนี่ยมันไม่ได้เป็นเชื้อที่ระบาดเร็วระบาดง่ายเหมือนโควิด นะครับเพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่แบบทุกคนจะติดกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า หมายถึงว่ามันไม่หายไปอ่ะ ก็คือตอนนี้มันถึงจุดที่ ในวงการแพทย์เนี่ยนะครับนิวยอร์กไทมส์เพิ่งลงข่าวนะครับบอกว่า มันมันไม่สามารถและที่จะ เรียกว่า หยุด คือคือทำให้ฝีดาษลิงหายไปได้ก็เราก็ต้องอยู่กับฝีดาษลิงอีกอีกโรคหนึ่งด้วยนะครับคุณศิริวัล เอ่อก็ก็นี่แหละครับ โรคระบาดนี้มันก็ไม่หายไปแต่ว่าก็เลยงงเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะไบเดนเนี่ยนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยดีนะกับไอ้การเลือกตั้งมิดเทอมที่จะมีถึง ในเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่า เขาจะอะไรไปโม้ครับผลงานเขาอะครับ สงครามก็ยังไม่จบ
ค่ะ
ตัวเงินเฟ้อก็พุ่งขนาดนี้
นะ
โรคระบาดก็ ก็อย่างเงี้ยนะครับคือคือโรคระบาดเนี่ยที่มันเบาลงเนี่ยไม่ใช่เพราะรัฐบาลนะแต่เพราะคนเนี่ยเริ่มแอร์ใช่ไหมครับคือคือคนละไม่ใช่ว่าโควิดจบแล้วโควิดหายไปแล้วไม่มีการระบาดของโควิดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ไม่ใช่นะนี่โควิดก็อยู่เนี่ย บี เอ จุดห้า ก็เล่นนิวยอร์กซะเละแล้วเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าคนเขาบอกเขาไม่แคร์แล้วเท่านั้นเองนะครับเอ่อแต่ว่า
อืม
วัคซีนตัวใหม่ก็ไม่มีนะครับเอ่อแล้วก็ โรคอย่างฝีดาษลิงก็จัดการไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็จริงๆเนี่ยก็คือไบเดนนี่ไม่ค่อยมีเรื่องดีให้หาเสียงนะครับ ขณะที่เมืองจีนใช่ไหมที่คุณคุณศิรันบอกว่าเขาก็ต้องต้องตื่นเต้นกันเหมือนกันนะครับกับ การเลือก ผู้นำเดือนพฤศจิกายนซึ่งในทุกการวิเคราะห์นะครับหรือทุกสัญญาณก็ยัง บอกว่าสีจิ้นผิงคงได้เป็นต่อแน่นอน นะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าว
ค่ะ
ข่าวลือด้วยซ้ำนะว่าสีจิ้นผิงจะได้ความยกระดับขึ้นไปเป็นผู้นำประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้นำจิตวิญญาณประชาชนซึ่งคล้ายๆกับว่าแบบโอ้โหยิ่งใหญ่
ว้าว
มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็ต้องรอดูครับคุณสิริวัลแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็
ค่ะ
ไม่น่าจะมีเรียกว่าความพลิกผันนะนะครับก็น่าจะสีจิ้นผิงนี้ได้เป็นต่อ เท่าไหร่ดีครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับประมาณนั้น